สวัสดีครับ สวัสดีครับพบผมKhuiPhaiไงจะใครล่ะอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปแว้นนะครับผมไปซิ่งนะครับกับตัวนี้เลยนะครับผม Honda Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับผมอาจจะไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุดอะไรนะครับผมแต่ว่าเรียกได้ว่าหลายๆท่านเนี่ย request มามากเลยนะครับผมคราวนี้เนี่ยเออวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำหลายๆอย่างให้ทุกท่านดูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับผมรวมถึงเรื่อง performance ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผมความเร็วเร่งได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองถนนจริงกันเลยนะครับผมอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยชื่อ Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับผมผมขอทิ้งสเปคไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมมีอะไรใหม่บ้างนะครับเครื่องยนต์เอ่อนู่นนี่นั่นนะครับผมกี่ซีซีนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็เอ่อเป็น engine ตัวใหม่ของเขานะครับผมทำให้มันมีวาล์วสี่วาล์วนะครับผมมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆนานานะครับผมแต่ว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นแค่side sideline ไปแล้วนะครับผมก็คือว่าแบบเอ้ยเครื่องชั้นดีเครื่องชั้นลื่นนะครับผมสูบฉีดน้ำมันแบบไม่มีฟองอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนั้นก็เป็นด้านโฆษณาเขาไปนะครับผมสิ่งที่ผมสนใจอย่างเดียวเลยนะครับผมอย่างเดียวจริงๆนะเกี่ยวกับการขับมอเตอร์ไซค์นะครับผมยิ่งเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยนะครับปัญหาของมันก็คือว่าทั้งเรื่องถนนเอ่ยทั้งเรื่องจราจรเอ่ยนะครับหลายท่านก็คงจะเห็นข่าวนะครับที่มันแบบว่าค่อนข้างจะ brutal มากเลยนะครับผมแบบว่าขับชนอุบัติเหตุเกิดขึ้นง่ายนะครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่ผม concern อย่างเดียวก็คือเรื่องแบบเออ performance การขับเป็นยังไงบ้างนะครับผมการลดความเร็วการเร่งความเร็วนะครับผมระบบ เอ บี เอส นะครับผมระบบ torque control อะไรต่างๆนานานะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างซึ่งวันนี้ผมจะ test ทุกท่านหมดเลยนะครับผมขอแยกเป็น section ไว้แล้วกันนะครับเรามาดูกันทีละตัวนะครับซึ่งจากที่ผมลองขับมาแล้วนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมถนัดคันเล็กๆมากกว่านะครับคนที่ขับแบบขี่มอเตอร์ไซค์นะเพราะมันคล่องตัวมากกว่านะครับผมพวกแบบว่าเครื่องร้อยซีซีร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบอะไรพวกนี้จะถนัดมากกว่านะไม่ว่าจะเป็นการหันการอะไรนะแต่คันเนี้ยค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมจากที่ผมลองขับมานะครับก็โดยรวมก็คือว่าเออการเร่งมันดีนะครับผมการเบรกมันโอเคนะครับมันก็ค่อนข้างจะแน่นนะครับผมค่อนข้างจะนิ่งนะครับโอเคนะครับ engine นะครับผมอย่างที่ผมว่าไปมีตรงนี้นะครับผมก็จะมีโชว์ตรงนี้เลยนะอ่ะตัวเนี้ยนะครับผมก็คือว่าจะเป็นแบบสี่วาล์วนะครับผมรุนแรงสบายสบายนะครับผมลื่นนะครับซึ่งมันก็จะมีหลายสีที่คุณเลือกใช้นะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าสีเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่าจะ prioritize เท่าไหร่นะครับผมเรื่องที่ผม prioritize ก็คือเรื่องความ safety ในการขับมากกว่านะครับผมคราวนี้เนี่ยพวก aesthetic ข้างนอกเนี่ยนะครับผมทาง Honda ก็เป็นเรียกว่าเป็นผู้นำดีกว่านะครับผมอะไรเขาเยอะอะไรเขาเยอะนะครับผมผมมองว่าไอ้รถอย่างนี้เนี่ยเครื่องมันอะประมาณ สามร้อยยี่สิบ กว่าซีซีนะครับผมคือมันจะเกือบเกือบจะบิ๊กไบค์อยู่แล้วนะครับผมมันมันค่อนข้างจะเร่งได้แรงด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยความกำยำแน่นอนอยู่แล้วหน้าตาดุนะครับผมซึ่งตามที่ผมลองมาส่วนตัวเลยนะครับผมไอ้ข้างหลังเนี่ยมันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับเขามีไฟ safety ไปให้ด้วยนะครับเวลาที่คุณเบรกนะครับผมเบรกสองมืออย่างนี้นะปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะขึ้นไฟแบบอัตโนมัติเลยนะครับขึ้นในตัวไฟกระพริบสองข้างนะครับผมเป็นไฟฉุกเฉินเนาะก็เป็นกติกาสากลอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดคุณเบรกแรงอะไรแบบนี้ก็ถ้าเกิดคุณอยู่ในรถรถเก๋งใช่ไหมคุณก็แตะแตะแตะนะครับก็เบรกแรงนะครับอีกเรื่องที่ผมชอบมากๆเลยนะครับแล้วมันก็เป็น killer feature อันหนึ่งเลยนะครับของรถตัวนี้ก็คือว่ามันมี U-box ที่กว้างมากนะครับผมคือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่านะครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยปัญหาของมันอย่างเดียวก็คือว่านะผมเป็นคนชอบแบบพกของไปนะครับบางทีแบบไปทริปกับเพื่อนอะไรใช่ไหมครับถ้าเกิดคุณขี่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้ไปนะครับผมไปงานไปนู่นนี่นั่นเราก็ต้องการมีของที่มันเยอะนิดนึงนะครับหรือแม้แต่คุณจะขี่เครื่องตัวเนี้ยไปต่างจังหวัดมันก็ต้องพกน้ำมันสำรองไปนะครับผมอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าอยากจะใส่ในนี้เลยก็ได้นะครับผมอ่ะมาดูใกล้ๆนิดนึงนะครับซึ่งตัว U-box อันนี้เนี่ยอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยผมไม่ค่อยชอบอย่างเดียวเลยก็คือว่าไอช่องเก็บของมันน้อยนะครับผมผมชอบรถเก๋งมากกว่านะครับแต่ว่าไอตัวนี้ดูคุณคุณคุณดูมันให้มาดิ <laughs> อันนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะใส่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับผมได้ประมาณ สี่ห้า ตัวติดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอยู่ในเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณใส่โฟมใส่อะไรไว้นะครับผมอันนี้ใส่หมวกกันน็อกนะครับผมถ้าเกิดคุณมีกุญแจนะครับผมมันจะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับอย่างนี้นะครับผมมันจะเป็นชื่อว่า Smart Controller นะครับผมซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องแบบเสียบเข้าเสียบออกอีกแล้วนะครับผมคุณแค่แบบเก็บไว้กับตัวนะครับผมอย่างในกรณีนี้ผมเอาไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องไปขับต่อนะครับผมอ่ะคราวนี้เนี่ยพอคุณเอาไว้อยู่ใกล้ๆแล้วปุ๊บนะครับคุณแค่หมุนปุ๊บ ปุ๊บอย่างนี้นะครับผมแล้วคุณก็ตาม step นะครับผมคุณปล่อย toggle นะครับผมปล่อย safety นะครับแล้วก็เบรกแล้วก็สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยสบายๆสตาร์ทได้เลยนะครับผมโอเคนะครับอีกอันนึงนะครับที่เป็นไฮไลท์มากๆที่ผมมองว่าเออเขาค่อนข้างจะ utilize ดีนะครับผมก็คือว่าตัว windshield ตัวนี้นะครับผมไอตัว windshield ตัวนี้เนี่ยผมเปิดไฟก่อนนิดนึงนะครับปึ๊บอย่างเงี้ยนะครับ windshield ตัวนี้เนี่ยมันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แบบว่าเป็นแบบ step เยอะมากๆเลยนะครับผมผมกดปึ๊บนิดนึง ลงเลยนะปึ๊บนิดนึงลงเลยปึ๊บนิดนึงลงเลยนะครับมันดีที่ว่านะเวลาที่คุณแบบไปขับแล้วเนี่ยเวลาที่คุณแบบไปขับตากฝนอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าคุณเปิดสุดอย่างเงี้ยนะครับฝนเข้าหน้าคุณเนี่ยมันก็จะเข้าน้อยลงนะครับผมไอการปรับแบบเป็นไฟฟ้าแบบนี้มันมีข้อดีที่ว่านะครับสบายนะครับผมคุณไม่จำเป็นต้องแบบเหมือนรุ่นมอเตอร์ไซค์รถรุ่นอื่นๆนะครับผมที่คุณต้องขับปุ๊บนะพอคุณเอ้ยไอ windshield แม่งเยอะไปว่ะอะไรเงี้ยคุณก็ต้องมาจอดพักนะครับแล้วคุณก็ต้องมานั่งทีละ step ทีละ step ทีละ step อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมมองว่าค่อนข้างจะสะดวกนะซึ่งมันลงได้สุดประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณสูงปุ๊บอย่างนี้เห็นแล้วเนี่ยเอ้ยมันบังสายตาว่ะไม่ค่อยดีว่ะอ่ะก็ลงลงลงอย่างเงี้ยก็ได้นะเป็น step ชัดๆนะสบายๆเลยนะครับผมนั่นเป็นข้อดีมากของตัวนี้นะครับตัวที่สองนะครับผมก็คือจะเป็นตัวเปิดไฟปิดไฟนะครับผมปุ๊บนี่นะครับปิดไฟสบายๆนะครับผมเปิดไฟหน้าปึ๊บปึ๊บนี่นะครับผมเรียบร้อยนะครับอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นตัว Info นะครับผม Info เนี่ยจะมีทั้ง สอง อันนะครับผมจะมี A กับ B นะครับผมซึ่งมันเอาไว้ใช้สำหรับเวลาคุณ sync ตัวบลูทูธกับตัวโทรศัพท์ของคุณนะครับผมต้องเตือนก่อนนะครับว่าไอการ sync โทรศัพท์ที่เขา advertise กันเนี่ยนะครับมันไม่ได้รองรับ iOS นะครับผมมันไม่ได้รองรับ iPhone นะครับมันใช้ได้แค่ตัว Android ล้วนๆเลยนะครับผมตั้งแต่ Android เจ็ด ขึ้นไปนะครับคุณจะใช้ Samsung คุณจะใช้ Huawei คุณจะใช้ Xiaomi เฮ้ย Huawei ได้วะ <laughs> Xiaomi นะครับผมแล้วก็แบบพวก Oppo Vivo อะไรเงี้ยนะครับผมสบายๆนะครับสามารถ sync กับตัวนี้ได้หมดนะครับแต่ว่า iPhone sync ไม่ได้นะครับซึ่งผมได้ยินมาว่านะครับผมในตัวหน้าเนี่ยมันจะถูก optimize เข้ากับให้เข้ากับ iOS ได้แล้วนะครับผมซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าจะมาเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับผมใครทราบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับซึ่งคุณสามารถ sync ได้นะครับผมคุณก็ปรับปรับปรับวันเวลาปรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมา demonstrate ทีหลังแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวแตรนะครับปิดปิดอย่างนี้นะครับแต่ก็ดังใช้ได้นะครับผมคราวนี้เนี่ยจุดเด่นสำคัญมากๆเลยของตัวนี้นะครับผมคุณสามารถ control โทรศัพท์ของคุณได้นะ คุณไม่จำเป็นต้องแบบเอาโทรศัพท์ของคุณออกมาแบบนี้นะครับผมมาจอดแล้วก็มามาคุยโทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าอีกต่อไปนะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบว่าคอยต่อหูฟังนู่นนี่นั่นนะครับสามารถรับสายได้สิ่งง่ายๆสบายๆนะครับจะส่ง message จะอะไรก็แล้วแต่นะครับผมคุณสามารถ control ทุกอย่างได้อย่างตรงนี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งปุ่ม back ปุ่มขึ้นปุ่มลงนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเชื่อมกับตัวแอปพลิเคชัน Road Sync นะครับผม Honda Road Sync ของเขานะครับซึ่งมีใน Android เท่านั้นนี้ที่ผมว่าไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมา demonstrate ว่าทีหลังว่ายังไงนะครับผมเวลาขึ้นลงต่างๆนานานะครับผมเรียกว่าจบแล้วตรงนี้นะครับผมไม่มีอะไรในเรื่อง aesthetic ต่างๆนะครับผมแล้วก็เรื่องดีไซน์เนาะโอเคนะครับเรื่องต่อมานะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ มากๆเลยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่แบบว่าอาจจะขับรถคนเดียวอะไรประมาณนี้นะก็คือการ stability ของมันนะครับผมแล้วก็ความจับความกำยำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจากที่ผมลองมานะครับผมผมบอกได้เต็มปากเต็มคำนะครับว่ามันเป็นรถที่นิ่งมากนะครับผมเป็นเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับแล้วก็แบบเครื่องมันใหญ่มันตัวใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็แลกกันไปนะครับถ้าเกิดคุณขี่แข็งเนี่ยผมมองว่ามันทำได้ง่ายๆสบายๆนะเพราะว่ามันเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณแปดวิกว่าๆนะครับผมเบรกเนี่ย เอ บี เอส แบบ full brake เลยนะแบบ เอ บี เอส ทำงาน torque control ทำงานต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างจะดีนะครับผมในแง่ของการแบบเวลาที่คุณแบบลื่นๆถนนลื่นๆพวกนี้นะครับแล้วเบรกเนี่ย เอ บี เอส ทำงานนะครับผมก็ทำงานได้แบบแบบกึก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 เลยนะแต่วันนี้เนี่ยมันไม่มีน้ำนะครับผมมันไม่มีฝนขอโทษด้วยที่ test ให้ดูแบบอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมแล้วส่วนเรื่องแบบ traction control เนี่ยก็ถือว่าเออเวลาตอนเลี้ยวตอนออกตัวอะไรพวกนี้นะครับผมเวลาแบบคุณเลี้ยวปุ๊บแล้วคุณเร่งเต็มที่เลยนะครับผมให้ล้อมันฟรีเนี่ยล้อมันก็จะสามารถวิ่งให้มัน conjunction กันนะครับผมทำให้คุณรถไม่ส่ายรถไม่อะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมา test ให้ดูด้วยนะครับโอเคนะผมอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการ sync แบบโทรศัพท์นะครับผมทำให้คุณสามารถ control โทรศัพท์คุณได้เนี่ยภายในคลิกข้างซ้ายนะครับเราอ่ะเรามาลองกันนะครับผมแอปเขาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมตัว Honda Road Sync นะครับผมมันก็จะมีทั้งเลือกทั้งการนำทางการโทรข้อความและเพลงนะครับผมคุณสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับในกรณีนี้ผมขอลองตัวนำทางให้ดูก่อนนะครับผมก็คือเวลาคุณเลือกก็คือ enter ปุ๊บอย่างนี้นะครับผม
ค้นหาด้วยเสียง
มันก็จะอ่านเสียงให้คุณนะครับว่าตอนนี้มันอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ
กดขวาเพื่อเริ่มค้นหาสถานที่
ค้นหาด้วยเสียงกดขวาเพื่อเริ่มค้นหาสถานที่นะครับพอกดไปปุ๊บปุ๊บกดขวาไปนะครับผม
พูดสถานที่หรือที่อยู่หลังเสียงเตือน
พูดสถานที่หรือที่อยู่นะครับทองหล่อสมมติผมพูดว่าทองหล่ออย่างเงี้ยนะครับมันจะขึ้นเลยนะครับผมซอยสุขุมวิทกดขวาเพื่อเริ่มการไอ้นี่นะครับผมก็กดขวาทีปุ๊บไปมันก็จะเริ่มโหลดการนำทางไปนะครับแล้วมันก็จะบอกคุณไปเรื่อยๆนะครับผมคือมันจะเป็นแบบแนวเสียงนะครับผมคุณไม่สามารถดูจาก จี พี เอส ได้เนาะเขาไม่แนะนำให้คุณแบบมาตั้งติดตรงนี้นะครับผมก็แบบว่าฟังไปเอออีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายนะอ่าอีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวๆนี้หมดเลยนะครับหรือว่าคุณอยากจะโทรก็ได้นะครับผมสมมุติว่าผมเลื่อนลงนะครับผมปุ๊บโทรกดขวาเพื่อเลือกรายชื่อปุ๊บนะครับผม
โทร ค้นหาด้วยเสียง
ค้นหาด้วยเสียงปุ๊บ
พูดชื่อผู้ติดต่อหลังเสียงเตือน
ผู้ชื่อผู้ติดต่อหลังเสร็จเสียงเตือนนะครับผมสุรชัยมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับผมสุรชัยนะครับผมแล้วคุณก็กดตัว enter ข้างขวาไปนะครับแล้วมันก็จะโทรหาคุณสุรชัยเลยนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมเออในเรื่องของพื้นที่เนี่ยบางทีเนี่ยผมมองว่ามันก็จะมีบั๊กค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับผมเวลาที่คุณพูดสยามพารากอนคุณพูดเอ็มโพเรียมพูดอะไรเร็วๆนะครับผมหรือว่าอะไรที่แบบว่าเราต้องตะโกนนิดนึงอะไรเงี้ยมันยังไม่เสถียรขนาดนั้นนะครับผมมันจะได้อะไรที่มันง่ายๆนะครับผมอาจจะได้ทองหล่อลาดพร้าวนะครับผมเขาสวนกวางอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดคุณจะขับไปนะครับผมก็น่าจะเป็นแนวๆนี้ไปนะครับผมเดี๋ยวเราไป test drive กันเลยนะครับ
ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่ต้อง voice over เพิ่มเติมนะครับผมเป็นเพราะว่าเสียงลมเนี่ยค่อนข้างจะหนักมากๆเลยในช่วงนั้นนะครับผมเดี๋ยวทุกท่านฟังลำบากนะครับว่าผมพูดอะไรนะครับผมก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าถนนเส้นนี้ค่อนข้างจะเรียบนะครับผมแล้วก็ไม่มีแหล่งขรุขระเลยนะครับผมแต่ว่าที่ผ่านมาที่ผมลองไปขับมานะครับผมเส้นตรงรามคำแหงตรงนี้นะครับมีการก่อสร้างแล้วก็ความขรุขระค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านเร่งแบบว่าไปตองลงหลุมไปเลยเร่งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโดยไม่สนใจเลยเนี่ยถ้าถนนมันไม่ดีเนี่ยนะครับผมมันอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมจริงตอนนี้เนี่ยหกสิบค่อนข้างจะนิ่มแล้วนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมลองบิดไปร้อยหนึ่งดูนะครับผมเอาละครับผมบิดทีเดียวนะครับปี๊ดเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบล่าสุดเกือบร้อยนะครับผมแต่ว่าก็สบายๆนะครับผมเนี่ยเนี่ยคุณเห็นไหมว่าเขาเร่งนำผมไปแล้วนะ เขาหมั่นไส้เลยผมขับช้าจัดเลยเขาก็น่าจะขับประมาณ ร้อยยี่สิบ ได้นะครับเมื่อกี้คือบิดปุ๊บทีเดียวแล้วมันไหลไปเลยอย่างนั้นนะครับผมนั่นคือการลากดึงของเขานะครับผมคือดึงไปเลยทันทีอย่างนั้นนะครับผมตอนนี้เนี่ยมาประมาณผมขับประมาณร้อยหนึ่งเนาะเขาเร็วกว่าผมอย่างนั้นก็น่าจะประมาณ ร้อยยี่สิบ ได้นะครับผมซึ่งผมต้องพูดตามตรงแบบนี้นะครับว่าผมอาจจะยังไม่ชินตัว Control Panel สักเท่าไหร่นะครับผมไอ้ตรงด้านซ้ายนะครับที่เป็นตัวไว้คุมตัว เอช เอส วี ซี เอส นะครับผมเลือกรายชื่อผู้ติดต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับกดเข้าไปทางขวานะครับผมเพื่อเลือกรายชื่อผู้ติดต่อนะครับกดไปปุ๊บแบบนี้นะครับผม
โทร ค้นหาด้วยเสียง
หลังจากนั้นนะครับผมมันก็จะมีเสียงปิ๊บออกมานะครับผมให้เราพูดว่าเอ้ยจะโทรหาใครอย่างงี้นะครับสุรชัย
พูดชื่อผู้ติดต่อหลังเสียงเตือน การค้นหาล้มเหลว
ล้มเหลวนะครับผมคือถ้าที่ผมเข้าใจได้ก็คือว่านะครับผมความที่เสียงลมมันค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะครับผมแล้วตัวไมโครโฟนที่มันรับจากตัว AirPods Pro ของผมเนี่ยนะครับมันไม่ได้รับเสียงแบบชัดๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับเป็นเพราะว่าทั้งลมทั้งอะไรมันตีแรงมากเลยนะครับผมผมให้ฟังเสียงคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดไมค์มันโดนลมเนี่ยมันจะเสียงประมาณไหนนะครับ
เป็นเป็นเป็นภาษาอังกฤษน่าจะง่ายกว่านะครับแล้วก็สำเนียงแบบบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับบอยอะไรประมาณ
แล้วความที่มันไม่ใช่ชื่อง่ายๆนะครับผมเหมือนกับบอลเหมือนกับบอยเหมือนกับแบตค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับที่ไมโครโฟนมันจะจับเสียงได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นสมมติอะไรง่ายๆนะครับผมเช่นทองหล่อลาดพร้าวอะไรง่ายๆแบบนี้นะครับผมมันก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมมองว่านะครับ bug พวกนี้มันต้องใช้เวลาในการแก้ไขนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของการใช้ เอ ไอ เรียนรู้ภาษาของเราอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะต้องมีการ test กันหลายแบบอีกนานนะครับผมในความคิดของผมนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยรุ่น Forza สามห้าศูนย์ Road Sync ตัวนี้นะมันออกมานานมากแล้วนะครับผมเขาก็ยังพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับหรือว่านะครับผมอีก solution หนึ่งที่ผมมองว่าอาจจะ effective ก็คือการซื้อหมวกกันน็อกที่มันมีหูฟังบลูทูธมีไมค์บลูทูธในตัวแบบนี้นะครับผมที่ถูกออกแบบให้เก็บเสียงดีๆไปเลยอย่างเงี้ยนะครับผมถูกออกแบบไม่ใช้บนถนนคุยนู่นคุยนี่ไปเลยนะครับผมมันก็จะสามารถดึง potential ของฟังก์ชันนี้ออกมาได้อย่างเต็มที่มากกว่านะครับเอากระจกขึ้นนิดนึงนะครับผมจะได้บังลมด้วยนะครับเพราะว่าตอนแรกเอาลงซะเยอะเชียวนะครับผมคือต้องบอกอย่างนี้นะครับการขับขี่ทางตรงเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้วสำหรับคันนี้นะครับผมค่อนข้างแน่นกำยำนะครับผมแล้วก็อัตราเร่งค่อนข้างจะดีนะครับ
โอเคครับผมเรามาสู่ traction performance กันบ้างนะครับสิ่งที่ผมจะทำนะครับตรงคุณเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับผมมันจะเป็นแบบอารมณ์ประมาณเหมือนว่าก็เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเหมือนกับทรายหินหินหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับค่อนข้างจะเป็น condition ที่ยากระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ยากเท่ากับแบบพวกพื้นน้ำหรืออะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองเบรกกันนะครับผมจะวิ่งออกประมาณสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับแล้วผมเบรกทีเดียวนะครับแล้วก็ดูว่ามันระหว่างที่ผมเบรกเนี่ยมันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับผมเอาแบบนี้แล้วกันนะครับผมเอาตรงนี้เป็น benchmark นะครับก็คือว่าผมจะเหยียบเบรกเนี่ยนะครับผมเหยียบตรงนู้นนะครับแล้วก็มาเหยียบเบรกตรงนี้นะครับผมตรงสีเขียวตรงนี้นะผมเหยียบกำเบรกนะผมกำเบรกแบบ full brake สองอันเลยนะผมปุ้มทีเดียวนะดูว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับผมแล้วก็มันอยู่ขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันนะครับโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเอาละครับผมสาม สอง หนึ่ง นี่คือหลังจากผมเหยียบเบรกตรงนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมวิ่งมาผมดูหกสิบผมว่าหกสิบอ่ะน้อยไปหน่อยเดี๋ยวผมไปกลับมาวนทางนี้แล้วก็เอาเบรกตรงนี้ทางเดิมนะครับโอเคนะผมเรามาทำอีกทีนะเมื่อกี้เนี่ยผมมองว่ารันเวย์มันสั้นไปนิดนึงนะครับเมื่อกี้เนี่ยวิ่งที่สี่สิบนะครับคราวนี้ผมจะพยายามวิ่งให้ได้ประมาณหกสิบนะครับผมคือคุณสามารถทำให้มันเร็วความเร็วต้นมันเร็วขึ้นได้แหละโดยการปิดตัว traction นะครับผมแต่ว่าการปิดตัว traction เนี่ยเวลาที่คุณเบิ้ลเครื่องเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแล้วมันทำให้หน้ามันยกนะครับผมมันทำให้อันตรายเนาะผมขอเปิดไว้แล้วกันนะครับโอเคนะผมสาม สอง หนึ่ง อันนี้คือประมาณเกือบเกือบห้าสิบนะครับผมก็จะเห็นได้ว่านะครับเนี่ยคุณเห็นรอยเบรกไหมเนี่ยคุณเห็นคุณเห็นรอยนี่ผมวิ่งมาไหมรอยเบรกแบบคือพอ เอ บี เอส มันทำงานปุ๊บนะครับไอ้ traction มันทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ไถลไปโดยโดยที่ว่าล้อยังหมุนอยู่ด้วยนะครับไม่ใช่ล้อเบรกทีเดียวอะไรเงี้ยถึงแม้คุณจะ full brake full brake แล้วก็ตามนะครับซึ่งก็มันเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากนะครับในการป้องกันที่แบบว่าเวลาที่คุณเบรกแล้วเนี่ยคุณสามารถหักลงหักหักหลบได้นะเพื่อป้องกันแบบว่าเอ้ยเสียสูญเสียการทรงตัวอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดไม่มีระบบนี้นะครับผมไม่มีสองระบบเนี่ยไม่ค่อยไหวนะครับผมจะไม่ไหวเนาะอย่าลืม safety first ด้วยนะครับผมในการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผมเป็นห่วงทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ตามกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ